เต้นอย่างนี้นะอ้าวจริงๆเดี๋ยวจะบอกย้อนให้นิดนึงนะคะการเอ็กซ์ไซส์แบบนี้มันดีกับข้อต่อมันดีกับกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นที่ข้อต่อเรามากเลยเวลาที่เราย่อหัวเข่าสังเกตไหมคะว่าเราไม่ได้ย่อนานๆค้างๆไว้แบบนี้แล้วเวลาเราย่อเข่าเนี่ยค่ะมีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งหัวเข่าเราจะต้องไม่ยาวกว่าปลายเท้า ถ้าเราย้ายหัวเข่าลงไปแบบนี้แล้วยาวกว่าปลายเท้าเห็นไหมคะน้ำหนักมันไปลงที่หน้าเข่ามันทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่หน้าเข่าได้ทีนี้เวลามันมีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราลงจะลงนิดเดียว เวลาลงแล้วเราต้องพับไปตรงช่วงขาหนีบเราตรงนี้ค่ะเราเรียกว่าข้อต่อตรงนี้เราเรียกว่ากรอยหรือว่าร่องขาหนีบเนาะถ้าเราพับขาหนีบแล้วเราหย่อนก้นลงไป หย่อนก้นลงไปเนี่ยแล้วหน้าขามันก็จะรับน้ำหนักสะโพกมันจะช่วยแชร์น้ำหนักหัวเข่าจะเบาแล้วเวลาเราลุกขึ้นใช่ไหมคะเราใช้หน้าขาของเราเนี่ยค่อยๆยืดขึ้นมาแล้วก็ขมิบก้นดึงตัวขึ้นมาขมิบก้นดึงตัวขึ้นมา มันเหมือนท่าออกกำลังกายในฟิตเนสแต่ว่าไม่หลองเต็มที่ไม่ overline อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนท่า squat มันจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงสะโพกเราเนี่ยแข็งแรง firm นะคะข้อต่อสะโพกสำคัญนะลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้นลงขมิบก้นหย่อนก้นขมิบก้นหย่อนก้นขมิบก้นหย่อนก้นขมิบก้น นิดเดียวนิดเดียว เห็นไหมปั้นก้นหน่อยปั้นก้น <laughs> แล้วเวลาที่เรามีการเขย่งเท้าอะค่ะกล้ามเนื้อข้อต่อนะคะตั้งแต่ข้อเท้าช่วงเอ็นร้อยหวายกับช่วงน่องแล้วก็ขาหนีบตรงด้านหลังของเข่า เพราะงั้นเส้นเอ็นแถวนี้กล้ามเนื้อแล้วก็กล้ามเนื้อหลังขาด้านบนเราเรียก hamstring เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อแถวนี้มันจะมีการรับน้ำหนักแบบหดยืดหดยืดมันจะมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ค่อยเป็นตะคริวแต่ว่าพอเราเล่นออกกำลังกายเสร็จแล้วเราก็พยายามยืดและทานน้ำเยอะๆนะเพราะว่าเวลาที่เราใช้พลังงานในการที่เราจะไปเกร็งกล้ามเนื้อหรือเกร็งร่างกายเนี่ยมันจะมีสารในสมองออกมาเขาเรียกว่าสารแอนติก เพราะงั้นสารพวกนี้มันจะไปสร้างมันจะไปวิ่งอยู่ตามกล้ามเนื้อแทรกอยู่ไปตามกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันบีบตัวเรารัดเป็นแข็งๆอะค่ะเพื่อให้มันมีกำลังในการใช้งานแต่เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องยืดเขาออก แล้วก็กินน้ำไล่ไอตัวแอคติกเนี่ยให้มันออกไปกับปัสสาวะนะคะแล้วทำให้ร่างกายสบายเลยนะทีนี้น่องมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ากล้ามเนื้อน่องเนี่ยมันเหมือนหัวใจดวงที่สองของเรา เพราะงั้นหัวใจเนี่ยมี ความสำคัญก็คือมันเป็นช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสูบฉีดเลือดแล้วก็เปลี่ยนจากเลือดดำให้เป็นเลือดแดงใช่ไหมคะแล้วก็มีการเอาออกซิเจนเข้าไปในเลือดเพื่อให้มันไปเลี้ยงตามร่างกายต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยน่องเราเนี่ยคือศูนย์รวมของเส้นเลือดดำ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการบีบรัดแล้วก็มีการยืดหดพวกนี้มันจะช่วยปั๊มเลือดดำให้ขึ้นไปอยู่ที่หัวใจ เพราะงั้นกล้ามเนื้อหัวใจมันก็จะมีหน้าที่เปลี่ยนจากเลือดดำให้เป็นเลือดแดงแล้วออกซิเจนเนี่ยเข้าไปอยู่ในเลือดด้วยแล้วก็กระจายไปเลี้ยงสมองเราเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะโอเคถ้าเราเขย่งอย่างนี้บ่อยๆโอกาสที่จะ ชะลอหรือจะไม่เป็นโรคหัวใจ มีคุณภาพสูงนะ